จะให้ดู เจอสมุนไพรโดยบังเอิญ อันนี้คือตำยานตัวเมีย อบเชยเครือ ตำยานตัวเมีย มันมีตัวผู้กับตัวเมีย สงสัยก็เลยขุดดูแล้วก็ดมดูแล้ว หอม รากมันหอม แปลว่าเป็นตำยานของจริง มันเป็นสมุนไพรคนโบราณ ต้นมันไม่สมบูรณ์โดนเครื่องตัดหญ้าโดนรถเหยียบ ที่ขุดมาก็ว่าจะลองเอามาปลูกให้มันสวยๆสงสารมัน มันจะตายหรือเปล่าไม่รู้ ตำยาน มันเป็นยาสมุนไพร เขาไปดองเหล้า เป็นยาบำรุงรากมันนะ รากมันหอม เขามีส่วนเอาไปผสมน้ำหอมสมัยโบราณ ดมดูรู้เลยรากมันนะ อบเชยเถาตำยานตัวเมีย ของแท้ สงสัยมันก็เลยขุดดูใช่จริงๆด้วยรากมันหอมแปลว่าใช่ ใบมันจะลายๆแหลมๆลายๆนะแต่ว่ามันไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวจะปลูกมันดูมันจะเกิดหรือเปล่า เจอสมุนไพรโดยบังเอิญ จะไม่ได้ล้างน้ำนะนี่ ขี้ดินเต็มเลย